ไม่ได้ แม่ไม่มีวันยอมรับสะใภ้บ้านนอกเด็ดขาด หัวเด็ดตีนขาดยังไง แม่ก็ไม่มีวันรับ โอ้
แม่ คุณแม่ คุณแม่
โอ๊ยไม่ต้องมาโดนตัวฉัน
คุณแม่มียาบ่ค่ะ คันบ่มีเดี๋ยวฟ้าสิไปซื้อให้ค่ะ
ก็ไปสิร้านอยู่กลางซอยอ่ะ ไปแล้วไม่ต้องกลับมาเลยนะ โอ้ย
มีเรื่องอะไรเหรอครับแม่ ถึงได้โทรให้พวกเรารีบมาหา
นั่นน่ะสิคะทำเอาหนูตกอกตกใจหมดอะ
ก็ไอ้น้องชายของพวกแกน่ะสิ บอกว่าจะพาสาวมาแนะนำให้แม่รู้จัก
ต้องเป็นไอ้ผู้หญิงบ้านนอกคนนั้นแน่เลยอะพี่ออฟ
นี่พวกแกรู้จักเหรอ
ก็เคยเจอกันครั้งหนึ่งอะครับแม่ แต่ดูท่าทางบ้านนอกบ้านนอก ไม่ค่อยเหมาะกับนั้นเลยสักนิด
ตายละมีหน้าล่ะ ไอ้นัทถึงไม่เล่าอะไรให้แม่ฟังเลย
แต่จะพามาหาแม่แบบเนี้ยสงสัยจะจริงจังนะคะ
ไม่ได้ แม่ไม่มีวันยอมรับสะใภ้บ้านนอกเด็ดขาด หัวเด็ดตีนขาดยังไง แม่ก็ไม่มีวันรับ
มาแล้วมาแล้ว
แม่ครับ สวัสดีครับ ผมมาแล้วครับแม่ ผมคิดถึงแม่จังเลยนะครับ
คิดถึงแต่ไม่มาหา
สวัสดีครับ พี่ออฟ พี่ฟาง ผมขอแนะนำให้ทุกคนรู้จัก นี่ฟ้าครับ ผู้หญิงที่ผมจะแต่งงานด้วยครับ
นัดผู้ใหญ่ครั้งแรกก็มาสายเลยนะ คนบ้านนอกคงไม่รู้จักคำว่ามารยาทละสิ
หิวกันหรือยังครับพอดีผมซื้อของอร่อยมาเยอะเลยครับ กินข้าวกันนะครับแม่ พี่ออฟพี่ฟางกินข้าวกันนะครับ เดี๋ยวผมไปเตรียมข้าวให้นะครับ ไปฟ้า นั่งสิป้า
นัด นั่งกับแม่นี่ เร็วสิ นั่งตรงนี้
ครับ
กินข้าวนะลูก
นี่ไอ้นัท แกนั่งอยู่ใกล้แม่ก็ดูแลตักกับข้าวให้แม่กินบ้างสิไม่ใช่ให้แม่บริการแต่แก
ครับพี่ นี่ครับแม่
ขอบใจจ้า
อันนี้อร่อยนะฟางเดี๋ยวพี่ตักให้นี่ลองชิมดู
อันนี้ก็น่าอร่อยนะพี่ออฟชอบชิมไหม
ขอบใจจ้ะ
อันนี้นะฟ้า อยากกินไม่ใช่
อันนี้แม่ชอบขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะลูก
ครับแม่
รู้ใจแม่จังเลย <laughs>
พอเลยครับ ผมรู้ว่าทุกคนคิดจะทำอะไรอ่ะ
รู้ก็ดีแล้ว ฉันจะบอกให้นะ การที่จะมาเป็นสะใภ้บ้านเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้าคุณสมบัติไม่ผ่าน ก็ไม่สามารถมาใช้นามสกุลร่วมกับเราได้
ไอ้นัทแกก็เวอร์แฟนแกเขาไม่ใช่เด็ก2 ขวบ3 ขวบนะเว้ย โดนแค่เนี้ยเขาดูแลตัวเองได้นะ
พอเลยพี่ออฟ ฟางอยากกินยำหมูยอจังเลยอ่ะ คุณฟ้าชอบกินยำหมูยอไหมคะ
มักหลายค่ะ
บ้านเรามีร้านประจำอยู่ตรงกลางซอยอะค่ะ คุณฟ้าไปซื้อให้หน่อยได้ไหมคะ
วันนี้ฟ้าเขาเป็นแขกของเราครับเดี๋ยวผมออกไปซื้อให้เอง
งั้นก็ได้เอามา2 ถุงเลยนะจะได้ไม่ต้องแย่งกัน
เดี๋ยวผมมานะฟ้า ผมจะได้กลับมา
อืม ระหว่างที่รออะไรเผ็ดๆเนี่ย คุณฟ้าช่วยไปทำผัดผักให้พวกเรากินได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
จะมาเป็นเมียลูกชายฉันเนี่ย ต้องทำกับข้าวเป็น ฉันไม่ยอมรับหรอกนะลูกสะใภ้ที่ทำกับข้าวไม่เป็นน่ะ ไหนดูสิ ล้างผักแค่นี้มันใช้ไม่ได้ เห็นว่าอยู่บ้านนอกอ่ะ ทำไมแค่นี้ทำไม่เป็นเหรอ ฉันถามหน่อยสิว่าทำอะไรเป็นบ้าง หรือว่าทำเป็นแต่จับลูกชายฉัน โอ้
แม่ คุณแม่
โอ้
คุณแม่
โอ้ยไม่ต้องมาโดนตัวฉันอ๋อฟางช่วยแม่ด้วย
แม่
แม่
นี่คุณทำอะไรแม่
นี่จะฆ่าแกงกันเลยเหรอ ไปแม่
คุณแม่ปวดขาบ่ค่ะ ให้ฟ้านวดให้บ่ค่ะ
อย่าเอามือสกปรกแกมาโดนตัวฉัน
คุณแม่มียาบ่ค่ะ คันบ่มีเดี๋ยวฟ้าสิไปซื้อให้ค่ะ
ก็ไปสิร้านอยู่กลางซอยอ่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ไปแล้วไม่ต้องกลับมาเลยนะ
ฟ้าล่ะครับ
เห็นออกไปข้างนอกอ่ะหายหัวไปไหนเลยก็ไม่รู้
มีเมียแบบเนี้ยอย่ามีดีกว่าเชื่อพี่
ผมไม่เชื่อว่าฟ้าเขาจะเป็นแบบนั้นนะ อยากกินนักไม่ใช่เหรอ กินสิครับพี่ฟาง
จะไปไหนอะนัท
ผมจะไปตามฟ้าครับ
ฟ้ามาละค่ะ
ฉันบอกไม่ให้กลับมาไม่ใช่เหรอ
เออฟ้าแค่สิเอายามาให้ค่ะ แล้วก็สิกลับละค่ะ
นี่มันเรื่องอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอะฟ้า
บ่มีหยังหรอกค่ะ มื้อนี้คุณแม่น่าสิเมื่อย เดี๋ยวเอาไว้มื้อหลังฟ้ามาหาใหม่เด้อค่ะ นี่ยากินกับยาทาค่ะ
ฉันไม่อนุญาตให้กลับ ฉันจะบอกให้นะ การที่จะเป็นสะใภ้บ้านเนี้ยต้องหัดเชื่อฟังฉัน ฉันจะบอกว่าไม่ให้กลับ
นี่มันหมายความว่าอะไรครับแม่ ผมงงไปหมดแล้วครับ
ก็หมายความว่าผู้หญิงคนนี้สอบผ่านไงนัทแฟนแกคนเนี้ยนะเป็นคนจิตใจเข้มแข็งไม่คิดมากไม่ขี้น้อยใจ
แล้วก็มีความอดทน โดนแม่แกล้งแค่ไหน ก็ไม่โต้ตอบ
ฟางอะไร แม่แกล้งล้ม ดูซิว่าเขาจะแกล้งแม่กลับหรือเปล่า แต่เขาก็ไม่ทำ
นี่แม่ลงทุนทดสอบฟ้าขนาดนี้เลยเหรอครับ
ผู้หญิงคนนี้เขารักนัดมากนะอ้าวอย่าทำเป็นงงสิ รีบไปหาฤกษ์แต่งงานมาเลยนัด
ขอบคุณมากนะครับแม่ ขอบคุณมากนะครับพี่ออฟ พี่ฟาง ขอบคุณมากเลยนะฟ้า ที่คุณรักผมมากขนาดนี้
นี่ แทนที่จะขอบคุณ เปลี่ยนเป็นรักคุณฟ้าให้มากๆ เป็นการตอบแทนดีกว่าไหมนัท
<laughs> เย็นแก้มไหมหอมแล้วเนี่ย น่ารักจังที่รัก
ไผสิเฮ็ดจั่งใดกับเราอย่าไปสนใจ มันอยู่ที่เราเฮ็ดโตจั่งใดกับผู้อื่น แล้วสักมื้อความดีของเราสิมีคนมองเห็น
มีเรื่องอะไรเหรอครับแม่ ถึงที่โทรให้พวกเรารีบมาหา
นั่นน่ะสิคะทำเอาหนูอกตกโต
เป๊ะเลย เป๊ะเลย เป๊ะเลย
คุณแม่ปวดขาบ่ค่ะ ให้ฟ้านวดให้บ่ค่ะ
อย่าเอามือสกปรกมาจับแตะต้องตัวฉันแตะต้องตัวฉัน เอานะ
แล้วก็มีความอดทน โดนแม่แกล้งแค่ไหน ก็ไม่โต้ตอบ ก็ไม่โต้ตอบ
เอาใหม่ ฟ้า ฟ้า
ด่าจริง
เดิมที่เดิม
นี่ แทนที่จะขอบคุณน่ะ เปลี่ยนเป็นรักคุณฟ้าให้มากๆ เป็นการตอบแทนดีกว่าไหมมันนัดนะ
เกือบจะดี เกือบจะดี ผัด
คุณฟ้าชอบกินยำหมูยอไหมคะ
มักหลายค่ะ
ร้านเรามีเจ้าประจำอยู่ตรงกลางซอยอะค่ะ
บ้าน
บ้านเรา
คุณฟ้าช่วยไปทำผัดผักให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ต้องพูดอีกอันไหมเนี่ย อย่าเพิ่งไป
ฟ้ากลับมา